วิธีง่ายๆในการแคสเกมบนแว่นพร้อมเสียงคนเล่น บน PICO4 หรือ PICO4 Ultra ก็ได้เช่นกัน เวลาเราจะทำการไลฟ์เราจะต้องมีการแคสจากแว่นเข้ามาสู่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรา โดยผ่าน Cast to PC Cast ผ่านเบราว์เซอร์ตัวนี้ ซึ่งโดยปกติการแคสของ Pico เองจะมีประเด็นว่าได้ยินเสียงเฉพาะเสียงจากเกมในแว่นเท่านั้น
Let's play All-in-One Summer Sports VR.
ส่วนเสียง ไมค์ของผู้เล่นที่พูดไปด้วยในการเล่น ไม่เข้าไปสู่การแคสด้วยนั่นเองทำให้การนำเอาแคสบนเบราว์เซอร์ไปใช้ในการไลฟ์ขาดเสียงผู้เล่นไปทำให้การไลฟ์ของผู้เล่นดูไม่ค่อยสนุกเลย เพราะว่าไม่มีเสียงของเขาเข้าไปอยู่ในการเล่นเกมด้วยนั่นเอง วิธีก็คือให้ดาวน์โหลด APK ตัวนี้ครับ Playback My APK หน้าตาไอคอนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลือกหาเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออย่างเช่น APK Pure เลือกเข้าไปครับทำการดาวน์โหลด APK มาเพื่อทำการติดตั้ง เลื่อนหาลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด APK มา ตัวนี้เป็น APK ครับ ติดตั้งง่าย เมื่อดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการติดตั้งได้เลยครับเลือกทำการเปิดเพื่อทำการติดตั้งแบบนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไปที่ Library ของเกมนะครับ จากนั้นเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาอนุญาตการใช้ไมค์ด้วย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลดตัว delay ลงให้ต่ำที่สุด แล้วก็ลดตัว media ลงเพื่อไม่ให้เสียง Echo มาที่ตัวแว่น จากนั้นก็เปิดสเตอริโอเปิดบางส่วนตามที่เราต้องการ จากนั้นกดรูปไมค์ครับ
ทดสอบทดสอบ
ตอนนี้จะเป็นเสียงที่เกิดจาก
ณตอนนี้เห็นไหมครับ เสียง จะเข้าไปสู่การ cast แล้ว
ไมค์ของแว่นเข้าไปสู่การแคสแล้วนะครับ
ถ้าหากว่าเรามีการไลฟ์จาก
ไม่ Echo ด้วยนะครับ
cast
แต่ถ้าหาก Echo ก็
บนคอมพิวเตอร์ออกไปสู่
ให้เปิดตัว media ขึ้นมาสักช่องหนึ่ง
TikTok ออกไปสู่ YouTube ก็จะได้ยินเสียงของเราด้วย
เสียงก็จะหายไป
เราไปลองทดสอบเล่นเกมกันดูนะครับ ย่อไว้ก่อน
จะเห็นว่า
เปิดเกม
เสียงที่ได้ยินนั่นคือเสียงมาจากไมค์ของตัวแว่นนะครับ ตอนนี้จะปล่อยเป็นเสียงจากตัวแว่น
Let's play All-in-One Summer Sports VR.
เท่านี้เอง เราก็สามารถจะ แคสเกมบนแว่นไปด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงตัวผู้เล่นไปด้วยแล้ว นี่เป็นโปโลน้ำนะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอ้ย